สวัสดีครับสวัสดียามเช้านะครับอยู่กันที่อำเภอนางรองร้านมิกมิวสิกบุรีรัมย์ครับอยู่กับผม แสงทองไลน์ซาวด์นะครับ พามาเดินเล่นร้านจานเบ็นอย่างนี้ ว่าเขาทำไมกันอยู่ เครื่องเสียงมือหนึ่งมือสอง ดูน้องๆนี่ครับมิก จัดจำหน่ายเครื่องเสียงกลางแจ้งมือสองรับแลกเปลี่ยนเดิมมือสองครับเบอร์โทรครับนี่ ศูนย์แปดหกสองห้าหกหนึ่งสามสองสอง ดูน้องๆประกอบตัว ไหนอันนี้ประกอบส่งลูกค้านี่ครับเนี่ย
ครับผม ครับผม
อ่านี่ สองใบนี่
ใช่ครับ
อ้าวลูกพี่ไปไหนหมดล่ะนี่ อ่ะ <coughs> นี่นะครับ ช่างจะเด็ดทำไมอีกแล้วเอาไฟไปส่องอะไรนะมองไม่เห็นนี่นะ มองไม่เห็นลำโพงนี่ต้องเอาไฟไปส่องไง <laughs> ช่างซ่อม
มันจะทางไหนดี มันเที่ยวไหนครับ
นี่เขามาตลาดเลยแหละเขามาดูว่ามีอะไรให้ดูเผื่ออยากได้ ดูเผื่อเป็น ความอยากได้ของคน เถือกพีอาร์มือสอง นั่นนี่แม่เล็กก่อนเดียว อ่านี่ครับของมือหนึ่งมือสองครับนี่ให้เลือก เยอะแยะครับ อันนี้ พี เอ็ม สิบ ครับนี่ตัวนี้ตัวสิบอ่ะ มันจะมีสิบกับสิบ เอฟ เอ็กซ์ คิว เอส ซี ครับ คิว เอส ซี รุ่นนี้มีอยู่สามแท่นครับนี่ พี่น้องคนไหนสนใจก็โทรมาถามร้านเบนได้เลย เดินดูกัน ไม่เห็นว่าเขาเอาดอกลำโพงมาไหม อ่ะในดอกของเบนที่ลงมาใหม่อ่ะนีโออ่ะ
เบิร์ดแล้วครับ
เอาหมดแล้ว
เบิร์ดแล้ว
โอ้โห ขายดีแท้
เบิร์ดแล้ว
โอ้บัตรมาสื่อสนิทขายหมดแล้วโอ้อดอีกแล้ว
รอรถใหม่
รอรถไหม ถ้าไรขายไปไรพันเก้านี่
ครับ
หมดแล้ว เหลือแต่ตัวธรรมดาใช่ไหม
แม่น
อันนี้ใช่ไหมนี่ตัวนี้ ใช่ตัวใช่ตัวบนนี่ไหม
ตัวหนึ่งครับตัวที่เกิด
อ๋อนี่นะ เท่าไรนี่ราคา
พันสี่
พันสี่อู้ สวยงามดีป่ะ นี่ครับพันสี่ สวย โอ้ขายดีจริงๆเลยดอกนีโอเขานี่ <laughs> มามาเดือนไหนรถใหม่
เดือนนี้นะครับ
อ๋อเดือนนี้
หาสิบดอกอาทิตย์เดียวเบิดเลย
ห้าสิบดอกอ่ะแสดงว่าใช้ได้เลยเด่นนี่
สรุปใส่รถแห่นะ
อ๋อ อยากเปลี่ยนอยู่เหลือไว้ให้เบิ่งเด้อค่อยลดหลัง <laughs> อันนี้มือสองหรือมือหนึ่งนี่เบนนี่
ตู้ใส่งานนี่
อ๋อ ถ้าถ้าถ้าสั่งทำเอาแบบนี้เลยนี่ใบเท่าไหร่ที่ไม่ต้องเอาเอาที่ไม่ต้องเอาหลังแบบเนี้ย แต่ต้องการแบบเนี้ย
เอา
เฉพาะตู้เปล่านะ
เด็กญี่ปุ่น
เอามันแพงกว่าตัวนั่นเหรอ
แพงกว่า
มันสวยกว่าดิ มันมันแพงกว่าตรงไหน ที่
สุดแขน
อ๋อจุดแขวนตัวนี้
อุปกรณ์มันต่างกัน
อ๋ออุป
ตัวของ อลูมิเนียม
อืมอืม อันนี้ทำเองเลยใช่ไหมนี่
เนี่ย
สวย
สุดแขนสั่งเอาเลย
อ๋อ มันมันจะไม่เหมือนกันกับตัวนี้เนาะ ไม่เลยตัวนี้มันจะมีเบาตรงนี้ สวยตัวเนี้ยสวย ยี่สิบมิลหมดเลยใช่ไหม เอาแบบนี้แล้วว่านี่สวยดีอ่ะแต่อยากได้จะเปลี่ยนนี่ สวยแบบนี้แหละครับ <coughs> ครับน้อง <coughs> มาดูครับนี่ อ่ะ ดับเบิลยู เอส เอส ก็มี ดับเบิลยู เอส เอส มีอยู่กี่ใบเนี่ย มีหกใบครับนี่ น้องก็อยากได้ก็โทรถามเบ็ดหน่อยเองนะครับเด้อเดี๋ยวจะทิ้งเบอร์โทรไว้ให้ครับ อันนี้ดอกอะไรเนี่ย เอากลับหัวกลับหาง อ๋อดอก P ตัวไหนเนี่ย นี่ดอก พี เอ นี่ เนี่ยพี่น้องมีอยู่ มีอยู่ หนึ่งหนึ่งคู่สองคู่สามคู่สี่คู่แปดดอก น้องเดี๋ยวโทรถามเองนะครับเด้อไม่ดูแค่นี้แหละมานะรุ่นไหนก็มีครับนี่จะหรือจะเอามาขายก็ได้ครับบินกับรับซื้อนะครับเด้อ อันนี้สามหก วี แซด ครับพี่น้อง คนต้องการกินปีใหม่ที่ยังไม่มีเครื่องเสียงก็แวะเข้ามาดูที่ร้านเบนเลยก็ได้ร้านมิกมิวสิกนี่แหละครับ ถามเสียเบนนั่นเลยครับราคา อันนี้ คิว เอส ซี นี่ก็มีครับนี่ นี่ครับตู้ น้องคุยง่ายครับราคาไหนก็ ถามน้องกันเลยครับนี่ อันนี้การ์ตูนน่าเปิดนะครับสิบห้านิ้ว สำเนียงครับกินปีใหม่พอดีเลยนี่ มีหลายให้เลือก เนี่ยดอกลำโพง ร้านนะฮะไม่ยากหรอกครับดูดูป้ายเจริญสุขครับป้ายเจริญสุขอยู่ตรงไหนร้านเบนก็อยู่ติดกันเลยครับร้านมิกมิวสิกครับ สังเกตถ้ามามาจากเซน <coughs> เซนประคำก็ยูเทิร์นกลับมานะครับ ยูเทิร์นกลับมาตรงเจริญสุขก็เห็นครับถ้ามาจาก เส้นนางรอง ก็เห็นป้ายเจริญสุขก็จอดเลยครับ นี่ครับ กำลังประกอบครับ งานกำลังประกอบเออ เออนั่นละ เหยียบด้วยเหยียบด้วย เหยียบให้ลงเหยียบให้ลงเพื่อ
ต้องใช้ความรุนแรง
<laughs> เอา อ๋อชอบความรุนแรง ลูกค้าทางไหนสั่งเนี่ย
อยู่อะไรนะทุ่งโพทุ่งโพ
ตรงโพเขาเอาสองใบ
เขาเอาไปแล้วหกใบครับ
โอ้หกใบเอาตูดมันมือหนึ่งหรือมือสองนี่
มือหนึ่งครับ
มือหนึ่งหมดเลยใช่ไหม
ครับ
เบ็ดเซ็ตเท่าไรนี่ตัวนี้ตกไปราคา
เจ็ดพันกว่าบาท
ต่อใบ
ครับต่อใบ
นี่ network นี่ครับ
เอ็มสองแต่ว่าเป็นดอกนีโอเลย
อ๋อดอกนีโอใช่ไหม
ครับ
ของของของเบนเลยใช่ไหมของมิกมิวสิกเลย
ใช่ครับใช่
โอ้ขายดีจริงๆเลยว่ะ
หมดแล้วรอของ
อ่าหมดแล้วครับพี่น้องใครอยากได้ต้องรอรถหลังเด้อดอกนีโอนี่ นี่ครับนี่เนี่ยดูเบอร์โทรนี่ครับนี่ โทรสอบสามเอ้สอบถามเอาเลยเด้อพี่น้องเด้ออยู่ในอำเภอนางรองนะครับเด้อ เบอร์โทรครับนี่ ศูนย์แปดหกสองห้าหกหนึ่งสามสองสองครับพี่น้อง ดูไม่ยากหรอกครับมันจะมีป้ายเจริญสุขอยู่ตรงนู้นเห็นไหมนี่เจริญสุขนะครับสังเกตง่ายๆร้านก็ อยู่ที่ถนนสีเลนเลยนะครับ นี่ครับพี่น้อง ให้ดูวันนี้เลยครับพี่น้องอยากได้คนไหนก็ตัวไหนก็ติดต่อโทรสอบถามเลยนะครับนะคลิปนี้ก็ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมเยอะนะครับเนอะ